อ้าว สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับน้องเฟิร์นนะคะ วันนี้นะคะน้องเฟิร์นจะพาทุกท่านไปรู้จักกับโครโมโซมค่ะ แล้วโครโมโซมเป็นยังไงนะ โครโมโซมจะมีหน้าตาแบบไหน เราไปชมกันเลยค่ะ ไปเลย เอ แล้วสรุปโครโมโซมคืออะไรนะ งั้นเรามารู้จักกับโครโมโซมกันเลยดีกว่าค่ะ โครโมโซมนะคะ คือ แหล่งที่อยู่ของ พัน พันธุกรรมค่ะ โดย สารพันธุกรรมนะคะ จะเรียกอย่างชื่ออย่างหนึ่งว่า ดี เอ็น เอ ค่ะ โดยโครโมโซมนี้นะคะ มีหน้าที่เพื่อ ถ่ายทอดลักษณะพันธุกรรมค่ะ อย่างเช่น เส้นผมของเราที่ว่าเป็นสีน้ำตาลสีดำนะคะ หรือว่าจะเป็นสีผิวของเราที่ ใกล้เคียงกับคุณปู่คุณย่าคุณพ่อหรือคุณแม่ของเรา หรือดวงตา นะคะ ก็จะเป็นกรรมพันธุ์ค่ะ อืม แล้วโครโมโซมในร่างกายคนของเรา มีทั้งหมดกี่คู่กันนะ งั้นเราไปฟังเฉลยพร้อมๆกันเลยค่ะ โครโมโซมในร่างกายคนมีทั้งหมด ยี่สิบสาม คู่ค่ะ โดยแบ่งเป็นโครโมโซมร่างกายและโครโมโซมเพศค่ะ โครโมโซมร่างกายมีทั้งหมด ยี่สิบสอง คู่ค่ะ โดยจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าออโตโซมค่ะ ก็จะมีหน้าที่ในการถ่าย ถ่ายลักษณะพันธุกรรมค่ะ มาสู่รุ่นต่อไปค่ะ โครโมโซมเพศก็คือ โครโมโซมที่จะระบุว่าเราเป็นเพศชายหรือเพศหญิง โดยจะแบ่งออกเป็นสองอย่างก็คือถ้าเพศชายก็จะเป็น เอ็กซ์ วาย เพศหญิงจะเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะ จบกันลงไปแล้วนะคะกับเรื่องของโครโมโซมที่น้องเฟิร์นนำมานำเสนอในวันนี้ค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้น้องเฟิร์นด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย